รีวิวหวยไต้หวันกันนะคะ หวยแบบขูด刮刮樂 อันนี้แผ่นละ500นะคะ500 บาท เขาบอกว่าถูก 100% เริ่มขูดกันเลยค่ะไม่มีเหรียญเป๋าอันนี้ก็ไม่มี อันนี้ต้องเหมือนกันสามเลขถึงจะได้โอ้อยู่เลี้ยงป่ายเหรอแหวน3วงเหมือนกันได้200อันนี้เลข2ตัวต้องเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ห่วยปะปะวะเลขพวกนี้ต้องมีเหมือนในนี้ มีเลข5และเลข13ไม่มีค่ะ ใบนี้ถูก200ค่ะ